ตัดเลยจ้า
เอาตัดแล้ว ตัดเลยตัดเลย พี่แปะแล้วพี่แปะให้พี่ดูเลยครับผม
โอ้ไม่ให้ดู
โอ้โหทำไมมันฟูแบบ ฟูมาก
สุดแล้ว ฝั่งนี้
พี่แปะเปิดกล่องได้ไหมครับ ค่ะรหัส CNT ค่ะ
อืม
โอ้ต้องแกะเบาๆว่าป้ายยังไม่แตกนะ
ไปแล้ว
วันนี้มาผิดเวลาแบบเช้าเกินเวลาเช้าก็เช้าเกินใช่ไหมแม่
เขามาเช้าแล้วก็เช้าไป
เวลาเช้าก็เช้าเกินนะ
อืม อมวยอมวยอมวย
เอา ใกล้ถึงเทศกาลแล้วนะคะลูกค้า
แป๊บ
ของนี่ก็คือมาสดเลยเหมือนกันเนาะใครเอาตัวรีวิวบอกนะพี่ผ้าเขาใหม่มากตัวนี้เป็นชุดเหมือนเป็นชุดตรุษจีนนะคะ อุ๊บโอ้ย เห็นชัดไหม
ใช่ไหมครับ
เห็นชัดไหมคะ
จะหมดแล้วนะจ๊ะ
ผ้าเมื่อเข้ามาเมื่อคืนประมาณ50นะพี่แต่ว่าใกล้จะหมดแล้ว นะคะเพราะว่าหนูแจ้งไปแล้วเมื่อวานนะคะ ใครรับนะคะลูกค้าตัวรีวิวก็บอกได้เลยหรือจะรับก็สอบใหม่บอกได้เลยสวัสดีค่ะพี่ลุงทิวาสวัสดีค่ะแม่หนูมาเช้าผิดเวลาไปนิดนึงนะคะน้องคาไซนี้
มาเช้าไปหน่อย
แขนเสื้อ2ชั้นตรุษจีนลูกค้าผ้าไม่ได้หนามากนะคะตรุษจีนนี้มีใส่แค่เสื้อตัวเดียวคืออยู่ ไม่ต้องถ้าสมมติว่าใครไม่อยากใส่ชุดอลังการหรือเป็นชุดเดทนู่นนี่นั่นเนาะตัวเดียวก็คืออยู่เลยนะคะ ตัวนี้นะลูกค้ามันจะมีทั้งหญิงและชายนะคะอันนี้เป็นปักเลือกมันจะมีทั้งหญิงและชายนะคะส่วนใหญ่เนี่ยลูกที่แล้วที่หนูเปิดมาเนี่ย จะออกเป็นอะไรนะผู้หญิงเยอะกว่าเนาะ จะออกเป็นผู้หญิงเยอะกว่านะคะมีทั้งแขนสั้นแขนยาว แต่ผ้านี้ก็คือผ้าเหมือนเป็นชุดกี่เพ้าเลยนะคะเป็นแบบแดงๆธีมแดงปีนี้คือแดงไว้ก่อนนะ แดงไว้ก่อนเลย พี่ๆใครจะเอาบอก LSS ยังไม่มาค่ะพี่ LSS มาเดือนหน้า LSS มาเดือนหน้าเลยจ้ะ หมดเกลี้ยง ทั้ง4ตู้ หมด เนี่ยลูกค้า เสียงลือเสียงเล่าอ้าง อันใดจะเท่ากับเห็นของ ของมาเมื่อคืนนี้ลงสดเลยนะคะลูกค้า ลงสดหนูยังยันราคาเดิมไว้ให้ถึงแม้เราจะเอามาแพงกว่าเดิมก็ตาม เราก็ยังยันราคานี้อยากให้พี่ๆได้ขายงานสวยๆกันแปลกๆกันหนูพยายามสรรหางานใหม่ๆมาให้พี่ๆเนาะ บางคนเบื่อเขาเรียกว่าเบื่อชุดกี่เพ้าก็ลองดูนะคะกระสอบนี้ 4,900 ค่ะพี่ยันราคาเดิมเลยนะคะรับกระสอบรีวิวเหลือ 4,700 นะคะ น่าจะได้อีกแค่ประมาณกี่ลูก10กว่าลูกเองนะคะจาก50นะคะลูกค้าใครเอาก็คือต้องบอกเลยนะเพราะว่าหนูตัดยอดเรื่อยๆเพราะฉะนั้นนะถ้าเกิดพี่จองปากเปล่าอ่ะ
อืม
น้องแอดมินเขาอาจจะตัดยอดกันลำบากนะคะ พวกนี้เป็นปักทั้งนั้นนะคะเป็นปักทั้งนั้นเลยงานเป็นงานแบบคุณภาพไม่ใช่ปริ้นแบบลายสกรีนปกตินะพี่
มา
เป็นพวกปักพวกทอพวกอะไรทั้งนั้นนะคะ
อู้
งานเหมือนอย่างเงี้ย สวยแล้วพี่ใส่ไปเลยค่ะ ใส่ไปรับทรัพย์ใส่ไปเปิดงานเปิดกิจการบ้านใหม่ร้านค้าตรุษจีนต้องมี นะคะใครขายก็เอาแล้วทำไมไม่แขวนอะ
เอา
โยนผิดที่ผิดทางพวกนี้คละไซส์นะคะลูกค้า
เฮ้ยคุณก่อน
คละไซส์ทั้งหมดเลยที่หนูเอามาให้พี่ดูคืองานอ่ะเขาปักเขาเป็นเหมือนแบบ ไม่ใช่งานสกรีนเพราะฉะนั้นงานพวกนี้คือแบบสวยๆนะคะลูกค้าไม่ได้ปริ้นลายปริ้นอะไรนะ เป็นปักเป็นทออะไรอย่างเงี้ยสวยงามค่ะหนูอาจจะไม่ได้ติดกระดุมนะมันติดมันเนี่ยกระจุกกระจิกขี้เกียจเอาเป็นว่าเห็นทรงกันอยู่แล้วล่ะเนาะมีทั้งแขน2ชั้นแขน1ชั้นแขน2ชั้นสวยมาก อลังการ ต้องใส่หุ่นแต่ว่ารอบที่แล้วได้ถ่ายตัวรีวิวไปแล้วแหละนะคะ เดี๋ยวรอของผู้ชายออกมาหรือยังใส่ยังไงบางตัวก็งงอ๋ออย่างนี้อย่างนี้ นี่เขามีแป๊กตรงนี้เขากระดุมเป็นกระดุมหลอกโอ้โหแล้วก็แบบติดแป๊กเอานี่ไง ใช่ไหมแม่ หรือว่าแป๊ก
ไม่มี
เขามีแป๊กอะเขาเรียกตีนตุ๊กแกเหรอพี่มันเป็นแป๊กแป๊กอะ
งง
แล้วก็แป๊กแป๊กติดเอาเนาะนี่ไง
สวยนะพี่นี่ดู
นี่ไงอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ติดแป๊กไง
นี่
กระดุมหลอกแล้วก็ติดแป๊กเอาเนาะ
อ๋อข้างหน้าข้างหน้า
อย่างเงี้ยนะ เนาะอ้าว เอาติดผิดอัน
ไม่ใช่
ไม่ไล่หลังใจเลยค่ะคงมา ไม่ไล่หลังใจเลยค่ะเล็กใหญ่มีหมดนะเอาลูกค้าอกเล็กอกใหญ่สวยมาก
เอาคอมเมนต์ไม่คืนอ่ะ
ผ้าไม่ได้หนาอะไรมากนะหนูพยายามจะกางผ้าให้ดู อ่ะเห็นชั้นผ้าไหมแต่ว่าเหมือนมันมีมิติอะค่ะเพราะว่าเขาเป็นงานแบบทอเนอะมันเลยค่อนข้างที่จะมีมิติขึ้นมานูน
สวย ได้ประมาณกี่ตัวพี่ประมาณ 60 60 กว่าเนาะพี่นะ
ปักนูนปักอะไรนะคะมีมิตินิดนึง
เราทำไปประมาณกี่ตัว
ประมาณรอบที่แล้ว
62
ได้เสื้อนะคะ63แล้วก็มีกระโปรงปนไปด้วยนะคะ12โสภานี่ขนาดที่หลีตานะอิงตาดีอิงเห็นไม่ชัดเลยเห็นไหมคะ เสื้อไม่ได้หนาอะไรเลยนะคะลูกค้าเสื้อไม่ได้หนานะ
สวยนะนี่
แขนสั้นแขนยาวมีหมดเล็กใหญ่มีหมดนะลูกค้าจ๋าสวยค่ะสวย งานปราณีตนะคะลูกค้า
จะต้อง
เอาเพลงไปไหนวะพี่ต้องเขาหายไปแล้ว
เราเช้าเกินไง
บอกพี่โต้งยัง อันนี้มีห้อยตุ้งติ้งด้วยนะลูกค้าอันนี้ห้อยตุ้งติ้งนี่คืออะไรอ่ะ
มาค่ะ
อ๋อเข็มกลัด
อันนี้ผู้ชายมาแล้วจ้าผู้ชายผู้หญิงพี่ ผู้ชายผู้หญิง
จริงๆอ่ะผู้ชายผู้หญิงอ่ะหนูว่าก็ใส่ได้แหละแต่ผู้หญิงอาจจะบางทรงอาจจะมีแบบ cutting แบบเอวค่อน
อ๋อผู้หญิง
อันนี้มันคือเข็มกลัดอะแต่ถอดยังไงอะโสภาเองดูสิเข็มกลัด
ไปดู
นะคะต้องแบบรีดนิดนึงสะบัดนิดนึงนะคะแล้วก็มีผู้ คือหนูชอบงานอะไรอย่างนี้มันเหมือนงานคริสต์มาสที่รู้สึกว่าเสื้อแต่ละตัว มันมีเอกลักษณ์เป็นของมันเอง กี่เพ้าหมดแนวแม่สวยเนาะ กี่เพ้าหมดแล้วพี่มูแม่ กี่เพ้าหมด ขายกี่เพ้า จะขายยากนิดนึงสำหรับหนูนะเพราะว่าบางคนไม่ชอบใส่ชุดเดรสอย่างแม่แม่ชอบใส่เป็นเสื้อกันเสื้อตัวเดียวแล้วเราอะต้องไหว้ด้วยแม่นึกออกไหมก้มๆเงยๆลุกๆเงยๆเนี่ยกับชุดกระโปรงเนี่ยมันคือยากถ้าแม่ใส่เสื้อตัวเดียวรับทรัพย์ไปโลด
หน้ามืดเลย ผมก็งง
ไหว้จงไหว้เจ้าขอเทพพยดาฟ้าดินเป็นพยาน
ตัวนี้สวยตัวนี้สวยสวย ตัวนี้สวย
เนาะเขาจะเข้าใจ
นี่ตัวนี้สวยมาก
เอาใส่ยังไงนี่อ๋อมันเป็นอย่างนี้ อ๋อมันเป็นจะอี้นี่มันเป็นจะอี้แม่ มันติดอันนี้มันหลวมไปนิดนึงนะอกมันเหลือไปนิดนึงนะคะแต่ถ้าไปรีดเดี๋ยวพี่จะเห็นทรงมากกว่านี้ทุกตัวเนี่ย แม่ดูคือมีอะไรหมดเลยแม่หนูชอบงานอะไรแบบนี้แหละ รับหนึ่งนี่พี่ทักข้อความได้เลยนะคะโอนไปหนึ่งลูกเมื่อวานรับรีวิวได้พี่นาราเอาเลย คืออันนี้คือล็อตเดียวกันนะคะเมื่อวานหนูแจ้งลูกค้าแล้วให้แอดมินแจ้ง ของน้องเข้าเมื่อคืนนะคะ ของน้องมาเมื่อคืน <coughs> สั่งแบบส่งด่วนแบบทางรัฐมาเลยเราก็เลยไม่ได้ตู้ เนี่ยรอกุมภาดีกว่านะคะแน่นๆเหมือนเดิมนะอันนี้ใหญ่เหมือนกัน
นี่สวยมากเลย
อันนี้น่าจะประมาณไซส์ L XL นะพี่อกเหลือ
เนี่ยผู้ชายเปล่านี่ไม่ใช่ผู้หญิง
ส่วนใหญ่อะรอบที่แล้วหนูเปิดมาก็จะเป็นเน้นของผู้หญิงมากกว่าผู้ชายโอ้ยตัวนี้มีผู้นะแม่น่ารักมากพี่จะเอาอีกบอกแต่ว่าหนูน่าจะเก็บยอดได้อีกประมาณ10
ไม่เกินไม่เกิน
ไม่เกิน18ลูก ค่ะ
เมื่อกี้ไปแล้วลูก
ถ้าจะเอาบอกเลย รีบเอาไปขายพี่รีบไปทำจะบอกว่าไม่ต้องทำอะไรเลยนอกจากรีดนะคะพี่นาราได้เอาตัวรีวิวใช่ไหมคะพี่นาราได้ตัวรีวิวนะคะ พี่นาราโอเคพี่นาราเอาตัวรีวิวไปเลยนะคะตัวรีวิวหนูโชว์ทุกตัวไม่พอนะพี่ได้ราคาตัว 4,000 4,700 ไปด้วยจะบอกว่าตัวเนี้ยต้นทุนหนูนำเข้าแพงกว่าเดิมแต่หนูยอม <coughs> เพราะหนูอยากให้พี่ๆมีงานสวย นะคะหนูรู้สึกว่างานพวกนี้มัน
ให้ลูกค้ารวยก่อนเรารวยทีหลังก็ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรนี่ลูกค้าคือหนูจะโชว์นี่มันมีเลอะบ้างแม่แม่ก็ไปทำความสะอาดเด้อ
แผ่นกระดุมโคตรใหญ่เลย
มันคือกระดุมอ่ะด้วยความเขาเป็นคนจีนอ่ะเขาจะเป็นกระดุมอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ตรงติดกระดุมอาจจะได้มองเห็น ถ้าไม่ติดก็มองไม่เห็นตรง
อันนี้ไซส์ XL ค่ะเขาเขียนไว้เลยไซส์ใหญ่ XL
นี่สวย กระดุมก่อน
หยิบมาทีละตัวทีละตัวเลยเนี่ย
โอ้
พี่นับได้เลยนะคะจากในไลฟ์นะคะหนูอาจจะแบบไม่ได้นับในกระสอบนี้นะแต่ว่าโดยประมาณนะคะเป็นป้ายเดียวกันบริษัทเดียวกันเหมือนเดิม แม่อย่าเพิ่งโทรเด้อ
พักก่อน
อยากได้ก็พิมพ์มาก่อน <laughs> พี่โมเมเอา3 แม่ขาสั้นขายหมดยัง
จะได้แอดมินไม่มา เฮ้ยหลอดที่แล้วแอดมินได้รีวิวด้วยปะ
เอาทีละแอดมินรีวิวสินี่อูนี่แม่ตัวใหญ่เบ้อเริ่มเทอ
วันนี้อูงานแล้ว
นี่ตัวนี้เป็นมังกรพาดลาย ลูกค้ามังกรพาดลายพาดไหลโอ้โหดูสิ ใส่นะรับทรัพย์จริงๆใส่แล้วรวยขายก็รวยค่ะคนขายก็รวย รวยเอาให้รวยกันแบบว่า อย่าไปยอมกันแม่อย่าไปยอม <laughs> เรื่องรวยเราอย่าไปยอมกันไม่ใช่สีนี้สวยนะ เนี่ยบางตัวมันเป็นซิปหลอกไอ้มันเป็นกระดุมหลอกดีเหมือนกันนะที่เขาทำซิปแบบเนี้ยพี่ เพราะว่าบางทีไอ้พวกเนี้ยมันใส่กระดุมยากมากเนาะรังดุมมันเล็กหนูว่าใส่เป็นซิปอย่างนี้ก็ดีนะ
นี่ตรงนี้ แต่นั้นแหละ
ทีมซาวเราไปไหนอะ แกะไอ้พี่แปะแกะกันไอ้นี่ให้พี่หน่อยอยากใส่
มันสวยขนาดนี้ ดูคอก็รู้แล้ว
ผ้าไม่ได้หนานะคะลูกค้าผ้าไม่ได้หนาเนาะสีชมพูแฝงก็มี
ไม่คลิป
ลูกค้าส่งรีวิวให้มันก็สวยมากอุ๊ มีของน้องหนูมาหนึ่งตัวอ้าวมีงานหนามาหนึ่งตัวแต่ปกติไม่มีนะ หนูโชว์ทุกตัวแหละลูกค้าประเมินได้ประเมินได้ไม่มีปัญหา อยากให้พี่ได้ดูแบบว่าให้เห็นทุกตัว อยากให้พี่ได้เห็นอยากให้พี่ได้แบบ ได้ดูให้ครบอะว่า หนูเอาของจริงมาขายนี่หว่าสวยก็บอกสวยเสียก็ให้ดู ไม่ว่ากันเป็นเรื่องปกติของงานกระสอบไม่ใช่งานมือหนึ่งงานคัดค่ะลูกค้า อันนี้แขนสองชั้นเก๋อยู่นะ เก๋อยู่นะจะบอกว่าถ้าพี่ไม่ชอบ แม่ไปตัดแขนทิ้งแล้วเหลือแค่แขนสามส่วนยังได้เลย
เนี่ยพี่ พุง
เนาะถ้าแบบว่าพี่อยากจะขายโอ้ยพี่ไม่ชอบแขนยาวอ่ะน้อง พี่เอาเป็นแขนปล่อยๆดีกว่าพี่แม่ไปตัดแขนทิ้งเอาเด้อ ตัดเฉยๆไม่มีปัญหา
พี่ว่าเอาไม้แขวนติดแขวนเนี่ย
เพราะเขาแค่ทำเป็นผ้าบางๆซ้อนขึ้นมาเองเห็นไหมคะแล้วก็ทำแต่ว่าเขาทำแขนปล่อยออกมาทำให้มันเป็นแขนสองชั้น ให้มันแบบว่ามีใส่แล้วมียศถาบรรดาศักดิ์ เอานี้ชอบสีน้ำเงิน
โอ้โหสวยมากกุหลาบดูดิพี่กุหลาบสวยมาก
อ่ะอีแปะพี่ให้เองถอดให้พี่ใส่แล้วมึงเอาไปแขวนไหนแล้วเนี่ย
อะไรพี่ใส่ไหน
กูไม่ใส่แหละ มันเอาไปไว้ไหนแล้ววะ ตัวเมื่อกี้
จะรู้ไหน
ไม่ไล่หลังใจนะแม่เนาะ สวยนะอ้าวลูกค้าคลาไซส์นะคะเอาอีกบอกรับเพิ่มอีกพี่น้ำฝนเอาเลยยกแพ็คค่ะยกกระสอบอย่างเดียวค่ะเดี๋ยวนะบ้านดำหนูไม่ได้อ่านเลยต้องขอโทษทีนะคะ มาผิดเวลาหนูรีบเปิดเพราะว่า อันนี้งานด่วนจำเป็นที่ต้องมาให้พี่เอาไปรีบขายแล้วไม่ต้องห่วงหนูส่งด่วนให้พี่อยู่แล้วรีบส่งออกเลยนะคะ
นี่ไงพี่ใส่นี่ไง
ขนส่งเนี่ยถึงประมาณ 1-2 วันไม่ต้องห่วงเราหาขนส่งที่ด่วนที่สุดให้พี่นะคะ
สวยมาก
ทันขายทันแน่นอน ขายทันแน่นอนฮองเฮามาแล้วค่ะ อุ้ยดูความแขนสิแม่เนี่ย ดูความแขนสิแล้วเป็นแบบนี้ทุกตัว ลูกค้าเป็นปักแบบนี้ทุกตัวนี้ปักหงใช่ไหม หงหรือดอกไม้วะนี่หงเนี่ยแม่ นะ เนี่ยสัญลักษณ์แห่งความมงคล เรามันลูกหลานเชื้อสายจีนต้องมีขายนะแม่ นี่ดูดอก ใช่ไหมเรียกหงวะ
มีเต้าหัว
นกยุง สวยมากดูดิ ดูข้างหลังดิ ลูกค้าสังกุง สังกุงสูงสุดคนละเรื่องคนละราว ส่งลาลามูฟได้ทั้งวัน
ขอให้บอก
ได้ทั้งวัน9 โมงถึงทุ่มหนึ่ง3 ทุ่ม 2 ทุ่มไม่ได้แล้วนะ ลูกน้องไปกินข้าวค่ะเพราะว่าเราทำงานทั้งวันพี่บางทีเราได้กินข้าวกลางวันกันตอนทุ่มหนึ่งแล้วแหละหลังเลิกงาน เราทำงานทั้งวันลูกค้าเข้าทั้งวันนะคะบางทีช่วงเวลาพักไม่มีน้องๆก็จะใช้ช่วงเวลาหลังเลิกงานตัวนี้ของผู้ชายค่ะลูกค้า ตัวนี้ของผู้ชายใช้ช่วงเวลาแบบเลิกงานกินข้าวนะคะ
เนี่ยแปะใส่ดิ
นี่ไงที่หนูบอกมีกระโปรงมีกระโปรงมั่งมันหนึ่งตัว
แปะ
แต่ลูกกระโปรงอ่ะลูกค้ามันจับเซ็ตได้นะมันไปจับคู่ได้
ใส่ ใส่เลย
แม่อันนี้ไม่ใช่แล้วอันนี้เป็นชุดเดท
เดี๋ยว ซื้อต่อลูกค้าไปเปิดตุกินแล้วใส่มา
เป็นชุดเดท
เอาป่ะ
ชุดเดท
ลูกค้าไปเปิดร้านที่ไหน
เอามา ยืนให้ลูกค้าดูว่าเป็นทรงผู้ชายเป็นแบบไหน กระดุมมันเยอะเสียเวลาให้น้องติดกระดุมไปนะคะ สวยมาก สวยมากจะบอกว่ากระโปรงรอบนี้น้อยกว่ารอบลูกแรกลูกแรกกระโปรงเยอะกว่าเนาะ ลูกแรกออกกระโปรงเยอะมากๆรอบนี้หนูยังไม่เห็นกระโปรงเลยแต่เห็นชุดเดทมันหนึ่ง
12 ตัว รอบนี้ เห็นอยู่ตัวเดียว
จะบอกอ๋อนี่อ่ะคุณผู้ชายใส่ นะคะ
โอ้ชุดป้าชายฮ่าฮ่า
ยังไงคะ กงอะไรนะเอาใหม่นี้
ไม่รู้ พูดได้คำแรก พูดอีกคำหนึ่งไม่ได้แล้ว
กลัวพูดไม่ถูกสวยมากงานพวกนี้เป็นปักหมดเลยนะคะงานสวยๆโอ้ยดูทุกตัวเอ้า ไปเดี๋ยวแต่เรารีวิวกันเหมือนเดิมนะ
เอาลุง
รีวิวช่วง
เดี๋ยวมันจะไปกินน้ำ
เที่ยงช่วงบ่ายกันเหมือนเดิมนะคะวันนี้พี่บอสไม่อยู่ ไม่ใช่พี่บอส
โอ้
หง
สวยมากตัวนี้
หงเหิน
ใส่หุ่นแล้วพลังโอ้โหนี่ลูกค้าไปรุ่นเอง
มีป้ายห้อยนะคะ เอาลูกค้ายังไงนี่มือหนึ่งไปเลยแม่ไปดูเอา
ไม่แกะนะ
ตัวนี้เป็นกี่เพ้าค่ะ
สวยนะเนี่ย
กี่เพ้ามีขนนกที่คอ
อ่ะเจอแล้วตัวหนึ่ง
มาแบบนี้เป็นมือหนึ่งเอาไปเลยพี่ระดาได้ตัวรีวิวใช่ไหมคะ 4,900 นะคะลูกค้าพี่ณลา มีกี่เพ้าคอขนนกไปด้วยไฮโซหรูมากแม่ แม่ไปซื้อพัดอันนึงนะพัดขนนกนะ พัดขนนกแล้วถือแบบนี้นะ โอเคไหม หน้าร้านนะ ถ้าลูกค้าจัดนะ หนูแนะนำให้ซื้อพัดขนนกสีแดงนะคะ สวมหัวหมดแล้ว <laughs> น้องแนะนำให้ซื้อพัดขนนกสีแดงแบบนี้เนาะ ดูอลังการมาก เนี่ยพี่ละเนี่ยกระสอบหนึ่งพี่เปิดร้านอย่างทั้งร้านเลยนะ
สายตาเลยมองแล้วสายตา
ใช่ คือตอนนี้แสบตาเพราะพื้นร้านหนูสีเขียว
วันนี้เด
ตาจะบอดแสงแล้วตอนนี้
ทนี่ก็สวย
สีแสบมาก เอาทำไมมีเดทมาด้วยนะแม่สองตัวแล้ว
ตัวเดียว
แต่ไม่เห็นกระโปรงเนาะ
ว้า
แต่เป็นว่าเจอเดทสองกี่เผาหนึ่ง
ตัวนี้สวยมาก โอ้มึงขอ ลายสวยจัด
เนี่ยมันเป็นแบบปักๆอย่างนี้หมดเลย พี่เบื่อหรือยัง ถ้าเบื่อแล้วหนูจะได้ไปไวๆแล้ว
เก็บเลยไหม
เก็บเลยไหม <laughs> เก็บได้นะ เก็บได้ อันนี้สีชมพูเป็นนก โอ้สารพัดนกค่ะ
เนี่ยมวยอะมวยเขาใส่ อะมงอะมวย
สวยมาก ไม่ใช่สกรีนนะลูกค้า เป็นปักทั้งหมดนะ ที่พี่เห็นไม่ใช่สกรีนเลย
ตัวแควนนี่ตัวแควน
คือปักทั้งหมดนะคะ
โอ
ปักทั้งหมด
้สีม่วงสวยมาก
พวกนี้งานสมมุติเนี่ยพี่เก็บ ผูกท้ายติดจรวดมาเลยใช่ไหม โอ้ยแม่ส่งยังไงดีให้แบบว่าเหมือนปลาแบบเนี้ยถึงแม่เลย ทำไงดีอ่ะ
โอ้พี่ อันนี้
โอ้ยมีของเด็กมาหนู
สองตัวแล้ว
โอเคงั้นหนูรู้ละ รอบที่แล้วเนี่ยเหมือนมีกระโปรง มาด้วย แต่รอบนี้หนูเห็นเขาติดชุดเดรสมาด้วยนะ แต่ไม่รู้ลูกอื่นเป็นยังไง แม่ดู ขายได้ราคาเด้อของเด็กเนี่ยแพงกว่าของผู้ใหญ่อีก นะคะ หนูให้ดูหมด เพราะว่าในกระสอบเนี่ยเห็นพร้อมกัน เห็นพร้อมกัน
งานนี้ลึกนิดนึงนะเป็นสัตว์ก็ออกแล้ว
อันนี้แขนกุด
อันนี้ให้ลูกค้าไปลุ้นเองเลย จะไปอยู่เอาลูกค้า
เอาให้ลูกค้าไปแบบนี้ มันเป็นกี่เพ้า
นี่นะฮะ
ตัวนี้เป็นกี่เพ้า ให้ลูกค้าไปเลย
สวยนะ ท็อปมันสวย
มือหนึ่งด้วยพี่นารา มือหนึ่งด้วยนะคะ ป้ายยังห้อยอยู่ อันนี้เขาเขียนว่า made in ฮ่องกงอะ ฮ่องกงแฟชั่น
หงคู่
เขาเขียนแบบนี้
หงคู่ดับเบิลคู่
เอ้า ไออย่างวะ
อ๋อเป็นชุดของเขา
อ๋อ เป็นชุดของเขานะ พี่นารา มันล่วงมาเด้อ เป็นเสื้อ แล้วก็อันนี้เป็นชุดเดรส หรือเป็นกระโปรงอะไรสักอย่างเนี่ย เอาเก็บเข้าไปให้พี่เขาก่อน เป็นมือหนึ่งนะ อันนี้ชุดเดียวกันหนูใส่เข้าไปก่อน พี่เขา ไปดีกว่า เอาทำสิ
ใครมีตัวหนึ่ง
มาอีกแล้วกี่เพ้าใหม่แล้ว
เฮ้ยคน ละลายกัน
เอา กี่เพ้ามาอีกแล้วอ่ะ
สองตัวแล้ว
พี่นาราเอาไหมเนี่ย
คุมจัดเลย
กี่เพ้ามาอีกแล้ว กระสอบเดรสกี่เพ้าแพงกว่านะ กระสอบละ 4,900 นะคะ ลูกค้าสำหรับ ไอชุดตรุษจีนนี่นะคะ อันนี้กี่เพ้าหรือเป็นเสื้อกระโปรงก็ไม่รู้อ่ะ
สวยนะตัวนี้
แต่คนละลายกับเมื่อกี้นะ
ลึกห้องลึกห้อง
คนละลายกันค่ะ 4 5 20 อันนี้ 2,000 บาทค่ะ 488 หยวน คูณ 5 เข้าไป ชุดละ 2,000 บาท ชุดละ 2,000 บาทนะอันนี้นะ ลูกค้าขาย2ชุดก็ได้ค่ากระสอบแล้วไหม เอ้ามีเดทมาด้วยเอ้า เดทแขวนไหมล่ะแม่อยากดูไหม โอ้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 ค่อยๆหยิบเด้อ เอามาอีกแล้ว <laughs> เขาไม่ปนกระโปรงแต่เขาปนกี่เผาให้เราอะ
ไม่อ่านคอมเมนต์เลยอ่านคอมเมนต์ก่อน
เขาไม่ปนกระโปรงแต่เขาปนกี่เผาโอ
โอ้อัน้นี้ก็สวยนะเนี่ยนี่ชอบอันนี้ผมชอบอันนี้
มันต้องแดงไหมสีแดงคือสีแห่งความมงคล เนาะ อย่างคำเขาว่าจะถูกหรือแพงเอาแดงไว้ก่อน โอ้ยน้องใส่ให้ดูไหม <laughs> ไม่หรอกอยากใส่ โอ้ยน่ารักลูกค้าเอามีกี่เผามาอีกแล้ว อะไรเนี่ยหน้าเดทมาอีกแล้ว อะไรนี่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 คืออะไรป้ายห้อยมาอีกแล้ว
อืมซื้อ
นี่คือชุดอะไรชุดอะไรมาอีกแล้วค่ะลูกค้าอีกหนึ่งชุดไซส์36
สวยมาก
มาอีกหนึ่งชุด แต่ไม่รู้อีกกระสอบอื่นจะออกเป็นชุดเดทแบบนี้หรือเปล่านะหนูแนะนำให้พี่ดู2รีวิวนะคะ ของที่หนูเปิดลูกแรกกับลูกที่2นะแต่งานไม่ต่างกันมากอย่างที่หนูแจ้งเขาเน้นเสื้อนะคะเขาเน้นเสื้อนะเน้นเป็นเสื้อนะ
อันนี้ลูก
แต่ถ้าพี่ไม่ชอบก็ถือว่าเป็นหางไปแล้วกัน แต่หัวเน้นๆอยู่แล้วหัวที่เป็นเสื้อเน้นๆอยู่แล้วเป็นเสื้อก็แบบอย่างนี้ปัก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 เนี้ยอลังคงอลังการนะคะ อันนี้ทำไมมันเหี่ยวจังเปลี่ยนได้ไหม
บอลน้ำดูคอมเมนต์ยังไงวะพี่
บ้านดำมาถือว่าดูลอยๆไปก่อนพี่จ๋าบ้านดำถือดูลอยๆไปก่อน 4,900 นะคะพี่เหมียว เอาทักแอดมินเลยหนูไม่รู้ว่ามันหมดหรือยังพี่ทักไปก่อน นะคะเพราะว่าจากเมื่อวานจนถึงวันนี้หนูเห็นมันเหลือประมาณ18ลูกหนูก็เลยเปิดรีวิวให้ลูกค้าดูเนาะบางคนยังไม่เคยเห็นไม่ว่ากัน สวยอลังการเป็นแบบนี้ทางนั้นนะคะลูกค้าปักบางตัวเป็นกระดุมจริงบางตัวเป็นกระดุมหลอกแล้วก็มีซิปด้านในอย่างนี้นะคะ แบบนี้เนาะพี่ไม่ต้องทำอะไรเลยมันแทบจะไม่เลอะอะไรเลยเพราะชุดพวกนี้
บางทีก็อ่านคอมเมนต์ไม่ได้นะบานดำฮะ
ส่วนใหญ่เขาใส่ในเทศกาลเพราะฉะนั้นเขาจะไม่ใส่ให้ผ้ามันช้ำนึกออกไหม
สวยเยอะ
ความช้ำมันจะน้อยมากๆความช้ำน้อยน้อยเลยมันเป็นเทศกาลถ้าเป็นส่วนใหญ่ที่เขาใส่กัน ตัวไหนที่มีงานปักเลื่อมปักป้องนะคะก็อาจจะมีเสียบ้างเพราะว่ามันก็มีร่วงมีอะไรนะเท่าที่หนูเห็นเป็นปกติเหมือนเวลาเราเปิดชุดปักเลื่อมก็มีเหมือนกัน นะอ่ะโอเค อ้าวจบแล้วลูกค้าแขวนเยอะไม่ได้ได้แค่นี้แหละอลังการดาวล้านดวงมาก
อย่าเพิ่งโทรมานะจ๊ะ
พี่ๆเอาทักข้อความนะคะเดี๋ยวให้น้องแอดมินเก็บให้นะชุด
กระสอบเท่าไหร่ครับ
4,900 นะคะลูกค้า
4,900 ครับ
คุ้มแน่นอนเชื่อหนูคือตอนนี้หนูเอามาแพงกว่าเดิมนะแต่หนูก็ปล่อยราคานี้เลย อยากให้พี่ได้ไปนะคะสามารถจัดส่งได้เลยนะลูกค้าอยู่กรุงเทพแล้วพี่ปริมณฑลเอาไปเลยพี่ขายก่อนรวยก่อน ขายของสวยของมีไม่เยอะแล้วหนูมั่นใจว่า ถ้ามีคนอื่นมีก็น้อยล้านที่จะมีแบบหนูอะ หนูกล้าพูดว่าน้อยร้านที่จะมีแบบหนูนะ เพราะฉะนั้นอะงานหายาก พองานหายากลูกค้าจะวิ่งเข้าพี่ทันที คนจะหาพี่ทันทีเป็นสินค้าขายง่ายแน่นอน แต่ต้องรีบขายเด้อใครรับอีกแจ้งได้เลยขอบคุณค่ะ